สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าพามาชม น้ำตกกับน้ำพุนะคะ ที่ ไหลจ๊อกแจ๊กให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ สีเขียวมรกต งดงาม แล้วก็น้ำพุสวยงาม กับสาวน้อยหมวกแดงเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำตกไหลย้อย ห้อยย้อยลงมาตรงมุมนู้นนะคะ พามาดูพามาชม ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ยังจะมีงานตกแต่งมาอีกก็คืออาจจะ มีงานตกแต่งตรงนี้ ไม่ให้เห็นบ่อพัก ฝุ่นนะคะ มีท่อสำหรับดูดฝุ่น แล้วก็ระบายนะคะ ระบบน้ำสปาน้ำวน ปิดแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นน้ำ จากตรงที่กรองฝุ่นแล้วก็ไหลเวียนกรองลงมาที่บ่อนี้แทนนะคะ เป็นน้ำวนนะคะ วนเวียนลงมาแต่ ต้องล้างใหม่อีกทีนึงต้องล้างใหม่อีกทีนึง แต่ว่าถ้ามันเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ FC สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ยังไงก็ต้องล้างใหม่อีกที แล้วก็ใส่สารกันเขียวนะคะ ใส่สารกันเขียวแล้วก็สารส้มแบบเนี้ย น้ำจะได้ใส นานหน่อยนะคะ แต่ถ้าเขียวแบบนี้ก็สวยดี แต่ถ้าเขียวเยอะๆกว่านี้ก็จะกลายเป็นสีดำปิดปีเหมือนที่ผ่านมานะคะ ว้าว สาวน้อยหวัดดี ถ้าจิตใจของคนนะมีความสุขสดชื่นเหมือนสาวน้อยหมวกแดง เป็นการ์ตูนนะคะ ที่กำลังเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ ก็คงจะไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเนาะ เวลาที่ เหนื่อยๆนะทำไมเราจึงอยากจะทำบ่อน้ำพุ บ่อน้ำตกอยู่ตรงหน้าบ้านใกล้ๆนี้ ป้าก็จะได้ชม ธรรมชาติที่สวยงาม เวลากลางคืนเราก็สามารถมานั่งชมได้โดยที่ไม่ต้องหวั่นเกรงหวั่นกลัวอะไร เพราะว่าอยู่ที่บ้านของเราเองนะคะ ออกมานั่งเล่นเย็นสบายให้ความรู้สึกชื่นฉ่ำเนาะ ให้ความรู้สึกชื่นฉ่ำ คลายร้อนผ่อนคลายจากความเครียด จากความทุกข์ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ เราก็สามารถมาวางลงที่นี่ เหมือนเพลงที่เขาร้อง เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลง ไหลลง ไหลลง ไหลลงทะเล เพิ่นว่า แต่นี้จะเอาความขมขื่นมาทิ้งบ่อน้ำ ให้ความชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ชื่นเย็น ชื่นใจ ชื่นตา ว่าเด้ ด้นไปเรื่อยได้ป้าเปียกนี่ก็ได้ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ เนาะ ป้าก็พามาชมน้ำพุ บ่อน้ำมรกตสีเขียวสวย แล้วก็ดูน้ำตกที่ไหลลงมาที่ป้าให้ช่างสร้างสถานการณ์เหมือนอยู่ที่ป่านะคะ มีชั้นหิน หินตกลงมาที่ชั้นหิน ก็ให้ความรู้สึกชุ่มชื่นร่มรื่นเหมือนได้ไปเที่ยวป่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ เอาลืมถ่าย ป้าลืมถ่ายภาพ ลืมถ่ายภาพนิ่ง เอาสีเขียวมรกตไว้ก่อน บางทีมันก็ ถ้าเรา มันก็จะไม่เขียวแล้ว ถ้าล้างใหม่มันก็จะไม่เขียว มันก็จะใส แต่ว่ามันก็สวยไปคนละแบบนะคะ สวยคนละแบบ ถ่ายไว้หน่อย ถ่ายไว้หน่อยจ้า หัวใจสีชมพู น้ำสีเขียวมรกต ถ่ายเอาไว้ชมไว้ดูนะคะ